ช่วงบ่ายของมื้อนี้ลงงานไปตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งเคลียร์งานอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะว่างอะนะช่วงบ่ายสามเพราะว่าส่วนหลายแล้วเราก็จะมักเคลียร์งานให้มันแล้วตั้งแต่ตอนเช้าๆคันลงงานไปตอนบ่ายก็กดแค่หัวอาหารใบเกียยามแลงแค่นั้นพอฮอดบ่ายสามโมงก็เลยลักเถ้าแก่มาหาเก็บบักเกาลัดแต่ว่าก็ไปบอกนายช่างเก่งไว้อยู่ดอกว่าข้อยไปเก็บบักเกาลัดก่อนเด้อเผื่อเถ้าแก่เพิ่นนำหาแต่ปกติแล้วเวลานี้มันก็เป็นเวลาพักเบรกของเราอยู่แล้วนะจ้ะช่วงประมาณบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งเพิ่นก็จะรู้เวลาของเราอยู่แล้วหั้นนะว่าเวลาใดเราเฮ็ดงานเวลาใดเราว่างแต่ถ้ามื้อใดมีหมูออกลูกจั่งซี้เราก็แทบจะบ่ได้ว่างดอกจ้าช่วงบ่ายก็ได้คันว่าสิรอมาเก็บตอนช่วงหลังเลิกงานก็ย้านมีหมูออกลูกเทิงเวลานั้นยุงก็หลายหลายเดะมาเก็บในป่าจั่งซี้
แต่ว่าต้นเกาลัดต้นนี้มันก็บ่ได้ขึ้นไปเทิงภูดอกจ้าย่างมาหน้าฟาร์มเปิดประตูออกมาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วไปบ่ไกลก็เลยลอยเถ้าแก่มาได้หั้นล่ะจ้าคันแม่นว่าไปเทิงภูนี่เราก็ขึ้นไปบ่ได้ดอกในช่วงเวลางานจั่งซี้เถ้าแก่ก็สิสั่งห้ามเป็นเด็ดขาดเลยว่าในช่วงเวลางานนี่ห้ามเอารองเท้าบูทขึ้นไปเหยียบอิหยังต่างๆอยู่เทิงภูมาเป็นเด็ดขาด
ย่าง เพราะว่าอยู่เทิงภูนั่นหมูป่าก็หลายหลายเนาะจ้าเราก็บ่เคยเห็นโตดอกว่าเห็นแต่ขี้มันเต็มอยู่ตอนไปเก็บเห็ด
แต่ยามเราขึ้นภูไปยามใดเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูททุกรอบหั้นล่ะจ้า
ที่เราพาทุกคนมาเก็บเกาลัดในมื้อนี้ต้นเกาลัดต้นนี้นะก็แม่นหลายปีแล้วเดะจ้าบ่แม่นสิบกว่าปีแล้วบ่เพราะว่าเรามาอยู่นี่นะสิบปีเราก็เห็นต้นเกาลัดต้นนี้แล้วแหม
แต่ว่า
ปีนี้นี่หมากบ่ค่อยดกปานใดแม่จ้าย่างเลาะหาจนวินก็ยังบ่ได้เห็นหน่วยมันอยู่ปีลงมานะโอ้ยเก็บคราวเดียวได้เต็มกะตาแหละเทิงอายุของต้นมันนี่มันก็หลายปีแล้วนำหั้นล่ะมันก็เลยหมากบ่ค่อยดกเราคิดว่าทางใต้ต้นบักเกาลัดที่เราพาทุกคนมาเก็บอยู่นี่นะก็รกรกเด้จ้าหนามต้นกุหลาบป่าแม่เต็มใต้ต้นบักเกาลัดหนึ่งเราละคิดว่าเจ้าของนี่มามุดหาหน่อไม้ซั้นเดะบ่ได้มาเก็บบักเกาลัดเดะตอนนี้
แล้ว เรา
<laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นอุปสรรคสำหรับเราดอกจ้าเพราะว่ามักกินหั้นนะแต่คนอื่นเพิ่นถ่ายคลิปลงว่าไปหาเก็บบักเกาลัดบ่อนเพิ่นเก็บก็คือแปลนแปลนบาดเจ้าของมาเก็บคือจั่งรกว่าซั้น
เห็น
<laughs> แต่ก็มีต้นเดียวนี่ล่ะจ้าที่มันสิรกหลายกว่าหมู่บ่อนเก็บบักเกาลัดเรา
แต่ว่า
เราก็มักมาเก็บต้นนี้แหมจ้าเวลาเอาไปนึ่งกินนะรสชาติมันหวานมันแซ่บดีหั้นนะเลาะเก็บจนอ้อมต้นแล้วบักเกาลัดก็คือมีน้อยน้อยหายากยากเพราะว่ามันบ่ค่อยดกนาฬิกามาเบิ่งเวลาแล้วก็น่าจะหมดเวลาแล้วล่ะจ้าใช้เวลาในการเก็บอยู่นี่ก็ประมาณสามสิบนาทีเถ้าแก่นำหาซั้นเดะเทิงเก็บไปก็เทิงเบิ่งนาฬิกาไปเป็นว่ามื้อหน้าก็ค่อยมาเก็บใหม่แล้วกันเนาะจ้าแต่ว่ามื้อหน้านี่ก็คือสิได้มาตอนหลังเลิกงานพู้นล่ะก็สิชวนนายช่างเก่งเพิ่นมาเก็บนำก็เว้าซื่อๆเดะว่าสิชวนนายช่างเก่งมานำจักเขาสิมานำบ่มานำดอกจ้ามาแนวจั่งซี้นะเขาบ่ค่อยมักมานำปานใดแหมเลาสิมานำบ่มานำรอบหน้าเราก็มาเก็บคือเก่าหั้นล่ะจ้าแนวเรามักหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะจ้าผลงานในการเก็บบักเกาลัดของเราในมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ก็สิบ่ได้เก็บไว้กินผู้เดียวดอกจ้าก็สิแบ่งไปให้เถ้าแก่เพิ่นกินนำ
ย่าง เอา ย้าน เอา แต่ แม่น นี่ แต่